EP 2ตอนแม่เป็นคนขับรถ ดับเพลิง แม่ครับทำไมแม่พาผมอ้อมโรงเรียนแบบนี้ผมจะได้ไปเรียนไหมล่ะครับ ตรงไหนล่ะลูก ตรงนี้ใช่ไหมลูกเรียนห้องนี้หรือเปล่า เดี๋ยวแม่จะเอารถไปจอดตรงนั้นได้ไหมล่ะ เดี๋ยวแม่จะเดินไปส่ง เฮ้ยรถครู ไปกันลูก เดินตามแม่มานะคะ อย่ากระโดดโลดเต้นนะ เดินเร็วๆสิลูก ไป ห้องนี้ แม่เลย โอเค อันนี้ ผู้ชายอยู่ในนี้ครับ อ้าวลูกทำไมเดินช้าจัง อันนี้ห้องของผู้หญิง อันนี้คือห้องน้ำของพวกลูกๆนะเนี่ย หญิงออกครับ แล้วตรงนี้คืออะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับแม่
มันเอาไว้มุม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแม่ยังไม่เคยมาโรงเรียนของผมเหรอครับ ใช่แล้วจ้าแม่ยังไม่เคยมาเลย แต่ตรงนี้มันคืออะไรอ่ะ มันมีน้ำด้วย มันจะเล่นไม่ได้ อ๋อมันสุดแค่นี้เหรอลูก งั้นน่าจะเป็นที่ให้ดูน้ำอะไรของมันสระว่ายน้ำ ไป ขึ้นไปข้างบนกัน อ๋อ มันเป็นห้องเรียนว่ายน้ำเหรอเนี่ย ยายบอกให้เราเรียนที่นี่ งั้นเดี๋ยวแม่เปลี่ยนโรงเรียนให้หนูไหม งั้นพวกหนูก็ไม่ชอบเรียนว่ายน้ำไง ขอบคุณค่ะแม่ ขอบคุณครับแม่ โอเคปะ เดินลงมา เดี๋ยวแม่ไปเปลี่ยนโรงเรียนให้หนูเรียน แม่จะพาหนูไปเล่นสนามเด็กเล่นนะปะ มาเร็วๆ แล้วมีได้รถกันไหมเนี่ย เราเอารถไปบ้าน มาหนูมาขึ้นรถกันลูก เร็วๆสิลูกครับแม่ ไป ลูกขึ้น แม่เกือบชนหนูเลยเห็นไหม อ๋ออยากเล่นของเล่นใช่ไหม เดี๋ยวแม่พาไปสวัสดีค่ะผู้ใหญ่ สวัสดีครับครูใหญ่ผมขอลาออกนะคะ ใช่ครับ ผมก็ขอลาออกครับ ไปกันไปสนามเด็กเล่น เหตุฉุกเฉินลืมปิด หรือว่ามันไม่ใช่รถปกติ งั้นเราก็ เล่นอยู่ตรงนี้ได้ไหม เดี๋ยวแม่จะพาหนูไปเล่นสนามเด็กเล่น หนูลงมาจากรถสิลูกทำไมหนูเดินทะลุรถได้ ตรงนี้มันขึ้นได้ไหม เฮ้ย ทำไมลูกมาขวางทางแม่ แม่ไม่ แม่ครับแม่คะแม่ไม่ใช่เด็กๆแล้ว งั้นแม่จะนั่งรอแล้วจะมานั่งกับแม่ทำไม งั้นแม่จะเล่นนะ หนูก็เล่นตามแม่เลยแล้วกัน เออหนูมาเลยลูกไม่ต้องกลัว สนามเด็กเล่นมันไม่มีคนหรอกมา ขึ้นมา หนูจะขึ้นไหม มาค่ะ ขึ้นมา เออแค่นี้ก็จบนะลูก สนุกใช่ปะ มาแข่งอันนี้กับแม่ไหมล่ะลูก ลูกนั่ง น้องไปนั่งรอนะ ซื้อแม่ลุกก่อนครับผม เดี๋ยวแม่ขอดูในอุโมงค์มันจะมีเงิน เฮ้ยนั่นไงแม่ได้เงินฟรีแล้ว1,000แม่จะแอบหนีพวกเธอ แม่จะหนีเธอไปนะ พวกเธอจะหาแม่ไม่เจอแน่ๆโอเคถึงทางออกแล้วเล่นตรงนี้รอลูกๆหนีรีบๆแล้วกัน แม่จะหนีอยู่แถวนี้ อ้าวลูกผู้หญิงอยู่ตรงนี้ ไปลูกๆกลับบ้านกันครับ ทำไมแม่บินได้พอดีแม่ไปซื้อปีกมาใหม่นะจ๊ะแม่จะหนีอ้าว ทำไมลูกกระโดดขึ้นรถแบบนี้นิสัยไม่ดีเลยนะลูก เดี๋ยวแม่ไปเลี้ยวรถก่อนเดี๋ยวพากลับบ้านแหละ แม่ครับแม่ซื้อบ้านใหม่เหรอใช่จ้า เราก็จะเอารถไปคืนโรงพยาบาลกันได้นะครับลูก ว้าว รีบไปสิ จะให้คนอื่นชนอยู่ได้ ทำไมคนแถวนี้ไม่มีมารยาทเลยครับแม่ แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะ ไม่มีเหตุอะไรใช่ไหมคะจะมาเอารถแบบนี้นะ แม่หนูไม่รู้รถผ่านแล้ว ไปลูกไป จะกลับไหม แต่แม่จะอุ้มหนูรับกลับบ้านนะ แล้วหนูรอแม่อยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวแม่จะไปโรงพยาบาล โอ้ยลูกผู้หญิงลูกแม่ แม่พากลับบ้านค่ะ ไปกัน เดี๋ยวแม่จะหาทางออกไปหาลูกแล้วหนูล่ะลูก มาสิครับปะาบ้าน 10 โมงแล้วยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยไม่ใช่หรอไปเข้าบ้านไปกินข้าวค่ะ แม่คะมีน้องแมวด้วยเหรอคะ ใช่จ้ะลูกนะ มานั่งรอที่โซฟานะ เดี๋ยวแม่นั่งรอที่โซฟารอพี่ชายหนูมาก่อนนะ ได้เลยค่ะ แล้วทำไมพี่หนูถึงเดินช้าจังอะคะ แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันจ้า คลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยค่ะ